สวัสดีครับพบกับรายการกองโจรTV วันนี้อยู่เกม Minecraft ภาคสำรวจ
ไม้เหี้ย
ภาคสำรวจนะย้ำภาคสำรวจ
พาสำรวจแล้วก็หาหมู่บ้าน
สร้างฆ่าหมูมากินวะ ฆ่าหมูนะฆ่าหมู
ฆ่าหมูเพื่อ
มากินก่อนตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยวัวกูฆ่าไปตั้งเยอะไม่เอา
เสบียงเอาเนื้อมา การซื้อขายให้หินไปนะ
ทุบหมูทีมันไส้
ในเนื้อหมูไม่ได้เดี๋ยวอ๋อได้แล้ว21 อัน
ไอ้ป้ากูต่อยหน้าแม่ง
โดดมุมนี้
กูว่าโดดได้ไอ้บ้า ทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยบ้านเนี่ยในต้นไม้เนี่ยลอย แบบเนี้ย ไอ้ฟิวอนาคตชาติอยู่ตรงนี้แล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโชคดีว่ะเจอไอ้นี้ขุดเลยไม่ได้ขุดเลย
ไม่มี pickaxe
นี่กู
เฮ้ยแล้วทำไมดินเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยโชคดีแล้ว
เฮ้ยฟิว โอ้ my god
ไอ้
เฮ้ยนี่รูอะไรวะรูอะไร
เออ อ้าวมันได้สายอื่นด้วยเขามาดูบ้านแค่นั้น
เฮ้ยสร้างแถวนี้จะดี ฟิวเอาหินขุดเลยเฮ้ยตัวอะไรวะ
อยู่ไหนมึงเนี่ย ดึงดิ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆหินแล้วนี่ จะดึงนะเนี่ย ขุดดิหิน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ด้านหลัง
นี่มาขุดหินเนี่ย
มีที่ขุดลืมไหม
ไอ้ตากล้องมึงมานี่เลย
ทำไม
ขุดแล้วแม่งไม่เจออะไรวะ เนี่ยขุดแล้วแม่งไม่เจออะไร อ๋อปราสาทมันอยู่ข้างใต้ไอ้สัตว์
ไง
เอานี่มึงขุดเหรอ
ไม่ขุดเอาหินเฉยๆนี่ เรา เดี๋ยวค่อยลงไปเอาหินก่อนเอาหินก่อน
ปราสาทมันอยู่ข้างใต้
เขาเรียกว่าหน่วยสำรวจ
ไม่สมชื่อเลยว่ะ มึงนี่โชคดี
บอกแล้วมาทางนี้ไม่ใช่ทางเดิม
กูขุดลงมาแล้วนะ
ขุดลงไป เดี๋ยวดึงไปกัน รู้จะไม่ดึงยังไง
ไม่รู้
ทับ TP แล้วเอาชื่อคนที่จะดึงมาไว้ด้านหน้า
นั่นกูทีพีไปหามึงไอ้สัตว์
แล้วด้านหลังให้ใส่ชื่อตัวเอง ทับ TP The Dog แล้วก็ด้านหลังเว้นเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะ
ช่วยขุดดิ
คุณฟิวมาเร็ว
สัตว์
เรามือเรา เดี๋ยวเฝ้าทางเข้าให้เผื่อมีคนบุกมา
ช่วยกันขุดเถอะไอ้สัตว์
มันมืดไปต้องสร้างสองทางนะแบบนี้ ที่อะไรหินเต็มเลย
มึงอย่าขุดลงไปดิไอ้เหี้ยขุดขึ้น
ขึ้นอ่ะ ขึ้น
อย่าบอกนะ โคตรขึ้นเลยสัตว์
ช่วยด้วย
อ่ะปักไฟให้ <laughs> ขึ้นมาเองนะ แล้วมันก็วาร์ปมา
โอ้ my god ว่ามันได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่าขวาง โอ้แม่งไม่เจอวะไปแล้ว มึงจะไอ้ โอ้ย
ตกรูไหม
ไม่ตกวะไอ้เหี้ยเอาทีพีไปหาตัวเอง นี่ขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาตาย
ตาย
เอาตาย ไหนเกินยัง เอาทีวีมา เกินยัง
บักเลยสัตว์มาละ
เอา
โอ้
มืดว่ะ
แล้วมันก็ตบกูลงมา
เอาทีวีมา
เอ้ยค้างว่ะ เอาข้ามแล้ววะ สร้างบ้านชั่วคราวก่อนนะ เพราะตรงนี้แม่งมันมีสปอนผีด้วย
ไม่เอาเราสู้ต่อไป
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหกูว่าแล้ว นี่มึงจะกลับไปเหรอ มึงไปตรงนู้นมึง
ไหนลองพิมพ์วาร์ปไปทีดิพิมพ์วาร์ปไปทีดิ
วาร์ปอะไร
พิมพ์วาร์ปไหม อ๋อเนี่ยอันเนี้ยอยากจะรู้ความรู้สึกเฉยๆมันรู้สึกไงวะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งกลับไปทางเดิม ไปไหน
นี่ทางเดิมอ่ะนี่ทางเดิมอ่ะนี่
ทางเดิมไงเหี้ยทางนู้นทางเก่าเอ้ยแต่รู้ทางใหม่เหี้ยมึงกลับมาทางเดิมทำไมเนี่ย
เนี่ยทางถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยจะกลับไปที่เดิม
อย่าดูถูกพระเจ้า
เจ้าเจมส์อะ
เนี่ย ผมมีแต่ซอมบี้อย่างนั้นเลยทางนี้
กูก็บอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยนี่มึงขุดเนี่ยจำได้มึงขุดตรงเนี้ย
อ๋อเออทางเดิมจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยไรเดอร์คิกแม่งเลย มึงจะตายหาซอมบี้เนี่ย
สร้างบ้านในต้นไม้ว่ะแต่ว่าตรงนั้นอันตรายซอมบี้อะไร เรียกเทคนิควาร์ป ชืบโอ้โดดน้ำยังโหดเลย
เงียบเงียบเงียบ ไอ้เหี้ย skeleton เห็นแล้ว
เราไม่เคยเห็นดินนี้ไว้เราต้องเก็บไปเป็นลายลักษณ์อักษรเอ้า
โอ้ยเหี้ยมัน skeleton
มันเป็นหินธรรมดาวะ
มึงมาช่วยกูก่อนได้ไหมครับ ลากมาแม่งเลย
สาว่าจะช่วยวาร์ปนะมึงนะ
ไอ้เหี้ยมันไปอีกแล้ว
โอ้ย
ซอมบี้ตามหลังอยู่นะไอ้เหี้ย
เอา นี่มันรูอะไรกันเนี่ย
ดู creeper โอ้โหไอ้เจมส์ระวัง
เฮ้ย กระเด็น
เจอ iron ด้วย
มีการกระเด็นหรือว่าทางนี้ทางเข้า ลองสำรวจแล้ว
เฮ้ยสัตว์
เจอไอรอนด้วยฝากขุดกันขี้เกียจขุด
โอ้มึงไอ้เหี้ยใครจะขุดเล่า
นี่เราอยู่ รายการคนอวดผีนะ
ตัน
หนีก่อนหนีก่อน
มึงไปเช็ค
ขุดขุดขุด
นี่อ่ะ ช่วยกันขุด
คุณฟิวก็ไม่เปลืองอาหารมากเลยนะ โดนวาร์ปอย่างเดียว ไปแล้ว
กูเปลืองชีวิตนี่แหละไอ้สัส เล่นมาเปล่ารับเอาให้กูตกตลอด ดีนะที่กูเคลียร์ creeper นี่ไปแล้วมึง
ไม่ต้องปักไฟหรอกเดินทางเรื่อยๆแล้วอะ
จุดไฟแช็กไว้ไม่ได้อะไร
เราเป็นนักเดินทางเว้ยเราเดินทางเรื่อยๆ ไม่มีหลักแหล่ง
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมดด้วยว่ะ
จิปเปอร์อยู่ข้างตีนอ่ะ
เจอพ่อมดด้วยว่ะนู่นนู่นนู่น
ไม่ไหนวะ
นู่นนู่นสีม่วงเห็นเจอยัง
กูจะตายหา creeper ยังไงเหี้ย
เฮ้ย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 ต้นไม้โอ้โห
กูบอกแล้วว่าตายหา creeper
นู่นนู่นเจอพ่อมดยังไง
เหี้ยพ่อมดสัตว์จะฆ่ามัน
เออ
ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยยาวอุบาทมัน ยา จัดการเรียบร้อย
ได้เหี้ยอะไรวะ
ได้เลเวล
โอ้ยเลเวลเยอะว่ะ
ตอนนี้เลเวล26ตรงลงทางออกอยู่ไหนวะ <laughs> เริ่มหลงนะ
นี่มึงเปลี่ยนกลับมาที่เดิมนี่หว่า เออไม่ใช่นี่หว่าที่ใหม่เฮ้ยนี่มันหัว
ไม่ใช่ โอ้ซอมบี้อะ
เฮ้ยนี่มันหัวยอดปราสาทเจมไป พ่อมึง
ซอมบี้
จะดึงกูทำไมไอ้สัตว์กูเคลียร์มาได้ไอ้ นี่เรียบร้อย ไปไหนแล้วมึง
ผจญภัยอันนี้ก็เรียกว่าผจญภัยในเขาอันนั้นเขาอันนั้นเว้ย
กูรอดแล้วเว้ย
เออนี่ยอะไรเนี่ย
รอดแล้วเลย เอาไอ้แค่โดดลงน้ำแปะอะไรวะ
โอ้ซอมบี้ซอมบี้ชิบหาย หนีลงน้ำเลยหนีลงน้ำ
กูอยู่บนต้นไม้ครับท่านครับ
อนาคตของชาติอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย
กูปีนป่ายต้นไม้ครับกูคือสไปเดอร์แมนครับ
อนาคตของชาติ เร็วดีเร็วดี อนาคตของชาติอยู่ตรงนี้แล้ว
กูกำลังปีนต้นไม้เกม
แต่ว่าทำไมตรงนี้ไม่โอ้โหมันเฝ้ากันหนาแน่น เฮ้ยมันเฝ้ากันหนาแน่นเลย ช่วยด้วยฟิวโอ้โห
ไอ้มึงจะดึงกูทำแป๊ะอะไรไอ้สับ
ฟิวเป็นฮีโร่
กูสับปีนต้นไม้ไปถึงงูยอดแล้วนะเนี่ย
ฟิวเป็นฮีโร่ของเรานะ
โอ้ย
ช่วยบังกระสุนให้
โอ้ไอ้เหี้ยกูไปบังให้หรอกไปแล้ว
ถ้ำใหญ่นะแต่ว่า เริ่มหิวแล้วเริ่มหิว
โอ้โหเกือบอ๋อเหี้ยฟันหลุม
ค่อยหาทางเข้าว่ะสร้างบ้านก่อนว่ะตอนนี้
ไปอยู่ต้นไม้กับกูดิ
สร้างบ้านในต้นไม้ก่อนเนาะหาต้นที่ว่าใหญ่ๆนี่ต้น
ก็แล้วแกกูปีนขึ้นไปแล้วมึงแม่งทีวีกู
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
มึงก็ปีนต้นไม้ขึ้นมาดิเนี่ย
เขาสร้างกันเขาอยู่กันข้างในไม่รู้จักกับบ้านต้นไม้
พ่อมึงไอ้กิ๊บไอ้ผีเป็ดเฮ้ย เฮ้ยเออ
บ้านก็สร้างกันอยู่ข้างใน
เจมส์ซอมบี้ช่วยด้วยเฮลมีพลีด
ไหนไหนไหนโอ้โห ต้องเสร็จในดาบเดียวต้องเสร็จในดาบเดียวสร้างบ้านก่อนเลยมีขวานไหมวะขี้เกียจ
ไม่มีว่ะ
ทำเหมือนทำเป็นบันได
กูบอกให้เอาขวานไปด้วย
ทำเหมือนทำเป็นบันไดนะ
<laughs>
ทำกันอย่างนี้เลย
ทุบขึ้นมาแล้วกันนะ โอเค
มีดินจะหมดแล้วโอ้ my god
ถึงยอดแล้วเพื่อน แม่งต้นนี้ต่ำอ่ะต้นนู้นสูงอีก
ช่างมันเนาะ
จะทุบทำไมเนี่ย
ก็มันขึ้นไม่ได้
เหี้ย
เออมันติด อาฟิวอย่าขวาง ร้อยอ่ะ ตอนนี้ครับโอ้โหครับโดนทุบ
โทษทีกูจะตกไปนี่
หัวใจก็เหลือนิดเดียวแล้วนะฮะ
หัวใจกูเต็มหลอด
อ๋อลืมมาสร้าง ใครมีไม้มั่งมันยังมีอยู่ไหม
ถามคำเดียวครับไม่มีครับ
ไม่มีไม้ฟิวไม่มีไม้อะไรอะ ฟิวกระจอกกันระดับไม่มีไม้
นี่
สร้าง
เตา
นี่เอาถ่านก่อน
ใส่ละ
นี่เราต้องใส่
เอ้ยมึงเผาถ่านหรือเผาเนื้อ
เผาเนื้อเผาเนื้อบอกได้ว่าเผาเนื้อเมื่อกี้ บอกว่าเอาถ่านมาก่อน
จะเช้าเลยสัตว์เจมมึงมาเผาตอนนี้ ตี 3เลยสัตว์ เพื่อเอาไม้กูฮิตหนึ่งเลย
โอ้โหกระสุนกระสุนกระสุนลงมา
โอ้ย เจ็บจัด <laughs> เอาไม้กูอันหนึ่งดิ
หมดแล้วเนี่ยอันหนึ่งเอาละรับเลยรับเลย
รับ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 เออไอ้เหี้ยกัดไม่ทัน
มันตกมาจากฟ้า
จะตบให้มันปัดขึ้นไหม เอาไอ้เหี้ยไม่โหไม่มีเลยไอ้เหี้ย
นี่ทำไมบนฟ้าโอ้โหมีฝนดาวตกลงมา
แล้วแม่งแปลงยังไงวะ
อุ้ยแหลกเลย
เหี้ย สัตว์
ลงมาทีแหลกเลย
ตั้งวันนี้แม่งเลย <laughs> เต่าจะได้ยิน
นี่ดูนะ ฝนไข่กำลังจะลงมา
โอ้ย
ลงมาแล้วฝนไข่ฟับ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  ไก่เกิดอยู่สองตัว
ไก่สองตัวนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นำมาคิดว่ามึงเป็นพ่อ
นี่แล้วไอ้นี้ยังกี่อันนี่
อะไร
ไอ้นี้ไอ้นี้นี่ อะไรล่ะ
อ้าวยังอยู่ กูทุบทิ้งมาแล้วอันหนึ่งแล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งก็ไว้บนนั้นแม่งเลย
น่าจะเหลือตรงนั้นสร้างสโนวีกูยังแหลกเลย
ไอ้เหี้ยเขาต้องเหลือไว้5อันใช่ไหมวะ
ไก่เกิดทีเดียวแหลกเลย
กูกำลังเอาไก่พ่อไก่ไปหาพ่อ
<laughs>
มันจะหามึงนะ เลยไอ้เชี่ยจะผลักมันลงไป
อีฟิวไปวะไป
อย่าเก็บเตาก่อนไอ้สัตว์ เอาเนื้อไปด้วย
เอาไปแล้วนี่9 อัน
โอ่ง
ย่างให้เสร็จด้วย เดี๋ยวไปสำรวจให้ เขาเรียกว่าสำรวจพื้นที่
เก็บยังไงเนี่ย
เราจะสำรวจเราจะเกลี่ยทางให้คุณฟิวเดินสบายนะ เราจะทำการเกลี่ยทางให้
โต๊ะครับกูไม่เอาไปนะ
น้องเอาไปก็ได้
เอาไปดีกว่า
เรารวยไหม โอ้โห
โคตรทางกูเลยสัตว์โคตรเป็นทางเลย
สาเกลี่ยทางให้นะเนี่ย โอ้โห
โอ้โคตรเกลียดทางให้กูเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊เป็นไรอ่ะ เจม
เฮ้ยกดผิด
ไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์ มึงแบ็คกลับไปได้ไหม
ไม่ได้กดผิด
ครับ A C K ออกแม่งไม่ได้ด้วย
การเดินทางที่แสนล้มเหลวนะฮะได้เริ่มขึ้น ได้กลับมาบ้านเก่าด้วยนะ
เอาของเก็บในบ้านก่อนไอ้เหี้ย
พิมพ์ผิดหรอ
เต็มเลยของ
จ้างมันเราวิ่งกลับที่เดิม
กูจำทางได้ไม่ต้องห่วง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับตอน part หน้านะว่าเราจะหลงเหมือนเดิมหรือเปล่า